มาดูเรื่องแพลงก์ตอนบลูมกันหน่อยนะ เรื่องของทะเลเหมือนกันปรากฏการณ์ธรรมชาติ ตอนนี้แพลงก์ตอนบลูมมาถึงทะเลวงอมาตย์พัทยาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวิกฤตน้ำทะเลเป็นสีเขียวส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ซึ่งทางผู้ประกอบการตอนนี้ก็เริ่มโอดครวญแล้วล่ะค่ะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ไร้นักท่องเที่ยวนะคะ โดยอยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเที่ยวกันตามปกติค่ะ โดยเห็นไหมคะเนี่ยมันเริ่มมีความเขียวๆแล้วอะนะคะจากปกติน้ำทะเลจะไม่ใช่สีประมาณนี้ไม่ใช่สีเขียวแบบนี้นะคะ
ครับ
นี่คือบริเวณชายหาดวงอมาตย์เมืองพัทยาค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยน้ำทะเลส่งกลิ่นเหม็นพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มีสีที่เป็นไปในสีเขียวแล้วนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังเล่นน้ำกันปกตินะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเรียกว่าแพลงก์ตอนบลูมค่ะทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนสีเป็นเหตุการณ์ปกตินะคะ ปีหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ 2-3 วันในช่วงต้นฤดูฝน น้ำทะเลเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว เพราะว่ามีน้ำจืดไหลลงทะเลนะคะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็เกิดเป็นประจำทุกปีนะคะ ถือว่าไม่อันตรายนะคะแล้วก็มาเที่ยวกันได้ตามปกติเนี่ยก็ยังมีคนมาลงเล่นน้ำขี่เจ็ตสกีกันตามปกตินะคะ
ครับ
โดยทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บริเวณชายทะเลบางแสนด้วย จุดนี้ก็เกิดแพลงก์ตอนบลูมบ่อยเหมือนกันนะคะ พอเราไปดูก็พบว่าตอนนี้น้ำทะเลบางแสนกลับมาใสเป็นปกติแล้วค่ะ แต่บรรยากาศก็ยังเงียบเหงานิดนึงนะคะ คนค่อนข้างน้อยบางตาลงไปพอสมควร แต่ก็ยังเล่นน้ำทะเลกันปกตินะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนสุขจัดการตามริมทะเลให้สะอาดสวยงามนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยมีการนำเสนอว่ามีปลาตายเกลื่อนชายหาดนะคะ โดยนายกิติพงษ์ไตรบุญผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีค่ะ เปิดเผยว่าตอนนี้น้ำทะเลใสเป็นปกติแล้วไม่มีกลิ่นแล้วด้วย นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเที่ยวได้แล้วมาเล่นน้ำกันได้เลยนะคะ แตกต่างจากเมื่อ 2 วันที่แล้วค่ะ น้ำทะเลยังเป็นสีเขียวจากปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูม แต่ตอนนี้ปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนทางด้านนายพินโยโพธิกุลผู้ประกอบการเรือกล้วยบานาน่าโบ๊ทก็บอกว่าวันนี้เนี่ยแหมน้ำใสสะอาดแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวยังไม่กล้ามาเที่ยว เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยมีข่าวปลาตายจากแพลงก์ตอนบลูมทำให้นักท่องเที่ยวยังแบบยังไม่กล้ามาที่นี่กันนะคะ วันนี้ถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังน้อยมากๆ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเที่ยวทะเลกันนะคะ ตอนนี้ทะเลใสสวยสะอาดไม่มีกลิ่นแล้วค่ะ
เริ่มกลับมาปกติแล้วครับ ก็เล่นได้พี่มันยังไม่มีอันตราย
ไม่ตอนนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะ
ไม่มีกลิ่นแล้วครับ
ครับ แล้วก็
แต่
น้ำ
น้ำกำลังจะเปลี่ยนสีกลายเป็นขาวแล้วครับ
กำลังจะเริ่มใสเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ฝากเรียนเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบางแสนหน่อยครับ
ก็เชิญมาเที่ยวได้นะครับ เพราะน้ำจะเริ่มจะใสแล้ว จะไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำเขียวแล้ว
อ๋อตอนนี้ไม่มีสีเขียวเลยเนาะ
ไม่มีสีเขียวแล้วทั่วหาดแล้วครับ
แล้ววันนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ก็ยังไม่เยอะครับพี่เพราะว่าข่าวมันลงไปเยอะ
อ๋อข่าวมันเพิ่งออกไปเนาะวันสองวันนี้เนาะ
ใช่ครับลงออกไปวันพุธพฤหัสนี้เองว่าน้ำเขียวหนัก เลยเสาร์อาทีนี้เลยเงียบเหงา
ไม่เปื้อนเลย
ไม่เปื้อนเนี่ยถ่ายดูได้เลยนี่ก็คือ น้ำสามารถเล่นได้นะครับบริเวณชายหาดบางแสนจากกรณีแพลงก์ตอนบลูมที่ออกข่าวไปว่า ขึ้นหนาแน่นตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับก็คือน้ำที่ชายหาดบางแสนสามารถเล่นได้เป็นปกติแล้วนะครับเพราะว่าน้องใส่เสื้อสีขาวนะครับเป็นนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำก็เสื้อไม่เปื้อนสีนะครับโอเค